สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยๆ มาฝากหนึ่งคันนะครับ คันนี้ Honda Civic EK ตาโตนะครับ สภาพสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องทุกอย่างครับ ภายในงามๆภายนอกก็งามครับ ใครที่กำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีการโอนครับครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บางครั้งบางทีรถจอดอยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกา หรือบางทีอาจจะจอดที่ระยองนะครับ โทรเช็คดูก่อนได้ครับ จัดส่งให้ถึงบ้านได้ครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ กับ Honda Civic EK ตาโตปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้เครื่อง VTEC นะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็อึดถึกทนดูแลง่ายอะไรเยอะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Civic ตาโตหรือ อี เค ขับก็ได้ครับ คันนี้โดยรวมใช้งานได้เลยครับ จัดทรงมางามๆนะครับ ไม่แต่งเครื่องท่อออกเพราะๆนะครับ ไม่ดังลั่นนะครับ รถสภาพโดยรวมสวยครับ พร้อมขับพร้อมขายเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้สีสันเงาฉ่ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ริ้วรอยตามการใช้งาน จัดทรงมาสวยๆครับ ไม่ได้แต่งเครื่องครับ ใครที่ชอบนะครับ เช็คชมดูก่อนได้ครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เจรจาต่อรองได้ครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ สภาพนี้ราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับ ใครที่หารถราคาหลักหมื่น ชอบ Honda Civic ตาโตนะครับ คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ ราคานี้สภาพนี้ดูแลมาดีมากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยรถดีนะครับ สภาพดีมากๆ ภายในก็หุ้มเบาะหนังมาใหม่นะครับ ถูกใจใครบ้างหรือไม่นะครับ โทรเจรจานะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ สำหรับ อี เค หรือตาโตก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าอะไหล่หาง่ายครับ แล้วก็ไม่แพง หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ อย่างที่แจ้งนะครับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ คันนี้ดูแลมาดีสภาพดีนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อนะครับ ถูกต้องครบทุกอย่างครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนครับ ใครสนใจถูกใจนะครับ ไปเช็คชมดูได้นะครับ โทรเจรจาก่อนนะครับ ว่ารถอยู่ที่คลองเจ็ดหรือที่ระยองนะครับ เผื่อบางทีบางครั้งนะครับ คนขายเขาขับไปบ้านนะครับ ก็จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะแจ้งกันก่อนได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่หารถราคาหลักหมื่นนะครับ ชอบ Honda ชอบตาโตนะครับ ตัวนี้ห้ามพลาดนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ทนทานครับรุ่นนี้อย่างที่รู้กันนะครับ ใครที่ชอบรถออกจะปีคลาสสิกปีลึกนะครับ แต่สภาพโดยรวมเรียกว่าดูแลมาดีดูแลมาถึงครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องครบทุกอย่างครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ที่แน่นอนคือ รถถูกต้องครับ รถไม่มีชนหนัก รถไม่ตัดต่อแน่นอนนะครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลที่ไม่อยากเดินทางนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ จะพยายามหารถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ มาฝากให้สมาชิกเลือกชมช็อปเลือกที่ใช่จัดที่ชอบเอาที่ไหวนะครับ รถมีหลากหลายราคาหลากหลายสภาพ ทุนของสมาชิกก็ไม่เท่ากันนะครับ ความชอบก็แตกต่างกัน ฉะนั้นใครชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับ ผมทำหน้าที่คัดสรรพี่น้องทำหน้าที่เลือกและจ่ายเงินนะครับ รถสวยอย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับนะครับก็จะได้รถที่พร้อมใช้พร้อมขายนะครับ